เมีย ใส่ลองอธิบายพอฟังมึงดู ว่าเป็นอย่างเทอมนี่เกรดลูกถึงที่ตกต่ำลงขนาดเลย ทั้งๆที่เมื่อก่อนนี่ได้เอตลอดเลย ตอนนี้คือได้ดี
อ๋อ พอดีเมียเข้าร่วมโครงการหนึ่งมาพอ
โครงการอย่างคือยังฉุดเกรดลูกตกลงขนาดนี้
โอ้ย ก็โครงการทำดีให้พ่อดูนะเด้พ่อ
บ่ต้องดีฮอดเกรดก็ได้หรอกลูก ฮัลโหล เออตกลง28กับ14มาแท้มันบ่ เดี๋ยวสิไปซื้อฮอดหมองเลย ขอบคุณหลายเด้อที่อุตส่าห์โทรมาบอก
ผู้ใดโทรมาอะไรยิน
อ๋อหมู่โทรมานะ
เราโทรมาเรื่องอีหยัง
อ้าวบ่รู้คือกันว่าท่านจะตั้งชื่อเรื่อง
แจ้งถามดีๆได้เนี่ยยิน
<laughs> ยอมเล่นซื้อ กับหมู่อ้ายมันโทรมาเล่นน้ำซื้อนะบ่มีหยังดอก พอเดี๋ยวอ้ายสิออกไป ซื้อของกันเด้อเดี๋ยวค่ำๆจังสิกลับมา
จ้าไอ้ยิน สิลอยไปซื้อเลขได้นี่ งวดนี้28กับ14มาแม่นบ่ ได้เลขเด็ดมาแล้วบ่ยอมบอกเมียแม่นบ่บักหัวล้าน
แหม มันบ่ดี ซื้อหวยมันบ่ดี
จ้าลูกสาวหล่า
เป็นจั่งใดแหน่น้องมุก
ไคแหน่ขึ้นหลายแล้วล่ะ ช่วงนี้จักเป็นหยังตื่นเช้ามานี่ปวดข้อปวดเอวไปเบิดเลย
ก็นั่นติล่ะ แต่ว่าช่วงนี้ อ้าย ก็คือจะบ่ได้เล่นท่ายากเดะ
ไอ้ผาทะลึ่ง ละมื้อวานคือจั่งว่าไปเตะบอลมาเป็นจั่งใดแหน่ล่ะ
บ่มีหยังดอก แค่นาทีสุดท้ายนี่อ้ายเตะเข้าประตูได้ หมู่อ้ายนี่ให้เบิดทีมเลย
แสดงว่าดีใจที่ได้แชมป์แม่นบ่
บ่อ้ายเตะเข้าประตูเจ้าของอะนะ
โอ้ยไอ้ผานี่ คนอุตส่าห์ดีใจนะ
หวานตลอดเลยเนาะครูนี่
ก็นิดนึงละอ้าย เพราะว่าน้องมุกเขาเป็น คนที่ผมท่ามาตลอดชีวิตเลยนะ
แสดงว่าเป็นคนที่ใช่แม่นบ่เนี่ย
บ่ดอก แต่งหน้าก็โดนแต่งตัวก็โดนผมนี่ต้องท่าตลอดเลย
ไอ้ผา
รอเล่นจ้า อายินมาแล้วเดี๋ยวออกไปธุระกับอายินกันนะ
แล้วเราก็ฟ้าวมาเด้อ
จ้า
บ่ถืกเลยนี่
ที่รัก เป็นหยังคือยังหน้าตาเวียงวินขนาดนั้นล่ะ
บ่ต้องมาเว้าเลยไอ้ยิน เลขเด็ดที่ไอ้ยินบอกอะบ่ถืกเลยจักโต แจงลงซื้อไปตั้งหลายบาท
เลขเด็ดอีหยังแจง
กะ28กับ14นั่นเด้ แจงได้ยินอ้ายคุยกับหมู่แต่แจงก็เลยไปหลอยซื้อ
โอ้โห มันบ่แม่นเลขเด็ด28กับ14น่ะมันคือหมอนนี่หมอน28นี่ กับหมอน14เนี่ยอ้ายซื้อมา2ใบเลยนี่
เอาสันติ
แมน หมู่อ้ายมันโทรมาบอกของเขาแล้วมีหลายไส้หลายขนาดอ้ายก็เลยฟ้าวไปซื้อเฮ็ดให้นอนหลับสบายสุดๆเลย
มันหลับสบายอีหลีบ่
เออแม่นละเนาะ หลายไส้หลายขนาดจังซี่นะ จัดได้หลายท่าพอสำบายโตสุดๆ
ทะลึ่งไหลยิน เนี่ย เลขเด็ดไอ้ยินน่ะ แจงซื้อเบิดเงินไปตั้งหลายบาท
โอ้ยบ่แม่นหยังดอกแจง เออแล้วเลขมันออกอีหยังล่ะ
55
ฮะ 55โอ้โหเสียดายเด้ ลืมกลับ คันบ่ซั่นถูกแน่นอน
55มันสิกลับจังไดล่ะ มันก็ออกตรงๆนั่นล่ะ
อ้ายลืมกลับไปซื้อนะคันบ่ซั่นถูกไปแล้ว
โอ๊ย ไอ้ที่บ้าเอ้ย
ครับ
แต่ว่ามันก็นุ่มอีหลีได้ล่ะเนาะ
เออหลับสำบายจัดได้หลายท่าพอ